ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าแปดแปด สองสามเก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดสองนะพี่น้องเนาะ นี่คืองวดที่สามนะพี่น้องเด้อแปดสอง นะครับ โมแน่ในงวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะพี่น้องเป็นงวดที่สี่ นะครับ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อพอเตรียมกันให้เบิ่ง นะครับภายในเบิ่งได้ติดตามกันดีโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนา เซียนไชยวานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับเก้า ครับก็มาเก้าสามสามเก้านะพี่น้องเนาะเรียกออกสามเก้า นะครับเข้าตัวกลับนะครับเนาะเพิ่นเน้นให้เก้าสอง เก้าสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าในชุดนี้เต็มแตกนะพี่น้องเด้อ ครับนี่ มีแปดสองในนี้นำพี่น้อง ขันจับเก้าชุดแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเซียนไชยวาน ครับเอามือนี้พอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันศุกร์นะพี่น้องเนาะแจ้งมาลืม บนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับแปดพี่น้อง อันนี้ชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาสิมันก็มีแปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง เจ็ดแปดเก้า นะครับ เจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นเน้นที่ศูนย์ศูนย์กับบลูมันตะไซนะครับเนาะก็ตามนี้ละเพิ่นให้มาจั่งซี้ ครับแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ อันนี้เพิ่นจะเอาศูนย์นะพี่น้องเด้อบัดนี้ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ตามเลขวิ่งเพื่อนละพี่น้อง มันก็สิเน้นที่แปดนะพี่น้อง กันเด้อพี่น้องเริ่มหัวนี้มีตัวกันแต่จะตัวหนึ่งสองตัว นะครับ เจ็ด ครับเจ็ดสามเจ็ดสี่พี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับ เน้นสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นน่ะนะพี่น้องเจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเน้นแปดสามแปดสี่แปดห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้ากันเจ็ดสามเจ็ดสี่เน้นแปดสามแปดสี่ได้พี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขออวยพรใน เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม